คุณวังเจอ คุณ ได้โปรด จงวาง ใจไว้ ไม่ต้อง รับรู้อะไร ไม่ว่า สิ่งไหน ทั้งนั้น ได้โปรดยื่นมือ ท่านมา ให้ อาเทศยา สักหน่อย ขอจบ บนนิ้ว น้อยๆของท่าน สักหน่อย เถิดนั้น ตัวท่าน เป็นของ แต่ละแม่ ข้าขอ เพียงแค่ เท่านี้ ถึงแม้ จะชั่ว หรือ จะดี ยอมเป็น สตรี หน้าด้าน สิ้นเนื้อ นิ้วท่าน ได้ ผนึก ในความ
อย่าทำแบบนี้เลย
รู้สึก
ปล่อยมือข้าพเจ้าเถิด มีคนมา
ขอคืนความรัก จากเธอ ตอนแรกที่เจอ ฉันก็รักเธอ หมดใจ ชอบมากเลยนะฝันว่า นี่ น่าเกลียดที่สุดเลย
นอกจากพี่พี่ก็ไม่คือถึงน้องจะตามไปถูกที่ใครเวลาตอนน้องอาบให้น้ำเสร็จ เดินนะเดินเดินนะเดินเดินนะเดินเดินเดินนะเดิน พี่จะขอ รักอย่าให้ออกปากกางเกงใน เพราะพี่นั้นมีของขังพ่อแม่ได้สร้างสอนไว้พ่อแม่ต้องสั่งพ่อขาจะเบียเรื่องลูกเรื่องเมียมันเป็นเรื่องใหญ่พี่เป็นสาว กว่าน้องเป็นภรรยาต้องนอนทางซ้ายของสำคัญอีตอนแม่ไม่รู้รักตามไฟร้องบอกพี่ไทยรัว
คนอะไรน่ารักจัง แค่เพียงเจอภาพของเธอ
สวยจังเลยฉันสวยจริงสวยจังส จนน่ารำคาญ ไม่ไหว และน้อง ขอร้องสักหน่อยเปรียบเรา นี้เป็นหอย หัวหิน
โซ่